ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะกับที่ฉันหมอลำเพชรชลาประทาดขามแก่นจงอ่างร่างสอดแจงกับคุณผู้ชมขาเบื้องเนื้อผุน อาหาร ขวมซะเนาะ ตำบักหุ่งค่ะแซ่บลืมผัวนัวลืมกิ๊กอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ รายการแซ่บลืมผัวนัวลืมกิ๊กค่ะแซ่บลืมผัวนัวลืมกิ๊กค่ะ
นัวจนหัวหลก
เออนัวจนหัวโลกจักโลกบ่โลกเสียเบิ้งผู้นี้พุ่น <laughs> นัวจนหัวหลกค่ะ
ค่ะ
ที่มาของคำว่านัวจนหัวหลกค่ะ
มานั่ง
โพดแล้ว อันนี้ บักหอยมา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 นั่งนั่งนั่ง อันนี้น้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มซีฟู้ดอันนี้อันมกป่าค่ะ มกป่าซิวอ้าวคุณแม่ไปอันตึกสะดุ้ง มาเด้อมากินข้าวเด้อ คุณแม่ไปตึกสะดุ้งคุณแม่ก็เลยหมกมาส่ง มาพี่น้องอย่าเว้าดู
บูบาย
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวซุมื้อเจ้าเฮานี่ มากินข้าวน้ำกันพี่น้อง กล้องก็บ่ค่อยเห็น ตรงปานใดดอก
แสดงไม่ได้มาครับ
เอาผักอยู่ไสวะเดี๋ยวเอาผักก่อน หาผักก่อน เนี่ย กินป่นบ่มีผักเพิ่นว่าคนขาหักสีกันก็ยังเดา
แซ่บครับ
อาจจะจันเด้นี่กินป่นบ่มีผักเพิ่นว่าคนขาหักสีกันก็ยังเดา พูดน่ะฉัน
เจ้าเห็นกัน
เอาตั้งแต่ใส่มันมา เอานี่ละ
ก็กลางป่า กลางมาที่ว่าข้าวไดโนเสาร์
กินข้าวแลงกับหลวงพ่อมื้อนี้นะ
โอ้ยเห็นอย่างนี้นะคะ สวยนะคะ
ถ้าเหลือผู้มีผัวเป็น
โอ้ยไม่มีหรอกแล้วต้มตุ๋นเขาไม่ได้วันๆ เธอเดี๋ยวเข้ามานะแม่เรียกว่ะ แม่
สุดยอด มาพี่น้องบัดนี้สมมุติเจ้าเฮานี่
คืออะไรหรอคะเห่าใน
ก้มลงค่ะวางขาแล้วคุณจะรู้ว่าเหานีคืออะไร
พอดีไม่มีค่ะ พอดีเป็นคนไม่มีขาค่ะ
ไม่มีขาหรือไม่มีเหา สมมุติเจ้าเขียก เขียกโชยเขียกโชยอันนี้ หมอหอยค่ะ หอยก็บ่เป็นหอยธรรมดาเด้หอยหมี หอยหมีกับเหานี ว่าไปซื่อๆนี่ล่ะ แหนงทำไม คุณแม่เอามาตั้งแต่ เจ้าห่วย นั่งดีๆก็ทำมามันจะกินแซ่บ ยกขาใส่โดด มันต้องลวกให้มันนั่นก็นี่ ลวกให้มันแบบว่าโหดๆก็นี่
มันหยาบเลย
ไม่ฉันอันนี้ฉันตั้งไฟไว้แล้วฉันก็กลับไปห้องใช่ไหมก็เป่าตังไปไว้ห้องกลับมาอ้าวใครปิดไฟวะ
ประกอบว่ามีประสิทธิภาพเนาะมันก็เลยบ่อันนั้น
นี่เลย
มันอันนั้นแล้วมันหมดประสิทธิภาพแล้ว
มันโดนเนาะ
มันโดน
เขาไปเก็บมะกอกมาแช่ตู้เย็นจนเน่า
มันก็ตู้เย็นคือกัน
ในครัวน่ะเน่าเป็นที่ผง
มันขึ้นล่า ไม่ได้ประกอบมันต้องแช่ของฟิตอันนี้ฟิตด้วย สบายจนว่าหมดประสิทธิภาพ
มะม่วงเบาคงจะดีเนาะ
กินใส่ใจกินข้าวแรงสิพาไปเล่นไหม
คืออะไรหรอน้องแต่ไม่เข้าใจเลยอ่ะ
ใครอยู่เดี๋ยวอีหัวหลวกเอ้ย
เฮ้ยแก
ใครอยู่เดี๋ยวเพิ่งมีความตัวเป็นตน เฮ้ยแต่หวานอยู่นะนี่น่ะ
แซ่บนุ่มอ่อน ก็ได้
ก็แบบเราจะซื้อดีไหมจะซื้อดี
ไม่คาวหรอกแค่นี้น่ะ
ก็ดีกินนะผมกินดิบเลยเอามาแต่น้องกินดิบเลย
เอ้ยกินไม่ได้ดอก
นี่ขัน อยาก
หอยปังเรายังกินได้
อันนี้อยากแบบว่าเอามาย่าง
อันนี้มันหอยเจ้าดีไหมแม่
ไม่ได้เขาจะเรียนอ่ะ
อยากเอามาเป็น feel แบบเอาไปย่างเสียบไม้ย่างเหมือน งานหมอลำอ่ะ
นี่
ผมขันใส่มัน เกลือใส่มะนาวใส่กับพุง
ก้อยใช้มดแดงสมเนาะวันนี้เนาะ
ครับเลย
ที่สู้กินในเด้อ จะพาไปหานี่อยู่หลังบ้าน
ได้
หลายคืออย่างนี้
แม่น
มันเขาง่ายแหม่ มันสะอาดแล้วเดี๋ยวนี้นะมันเขาง่ายแล้วเพราะมันคายขี้ออกหมดแล้ว
อ้าว
มื้อใดว่างๆก่อน
ไม่มีว่างค่ะ
มึงอยู่ มันสิมีมือว่างอยู่
ทั่วเลยเด้
บ่ค่อยได้ไปร้านกี่ใช่ดอกซุมื้อนี้
ข้าพเจ้า
มันอิ่มแล้ว ก็บ่อยากอยู่บ้านนะสูผัวบ่อยู่ฉันก็บ่อยากอยู่
เดี๋ยวเขาอยู่หล่อนก็ไม่อยู่
ทั้งเผ็ด อันนี้ก็แห้งเผ็ดบัดนี้ให้อันนี้เพิ่มไส้ยาในเข้าไปอีกแห้งเผ็ดจื้มกัน
เนื้อแซ่บ
เผ็ดยกกำลังสาม ตำบักหุ่งสูตร16 16 16สูตรบ่ใส่ผงชูรส
อันนี้
เพราะว่าคนกินหัวโหลก
นกกระซิวก็แซ่บ แซ่บเลย ไม่อยากออกงานเลยเนาะ อยากไปแสดงอยู่เลย
ข้าน
2 วัน
จะไปกรุงเทพอะไรเนี่ย
<coughs> ไม่ไป
เอาแล้ว น้องเลยครับ
อย่าไปเถอะ
โอ้ยพวกแกก็
โควิด
เพราะว่า บ่มีหม่องอยู่มันลำบาก บ้านเฮายังว่าลำบากส่ำนี้
ในเมืองสุดเลยเนาะ
บ่มีห่มนอน ห้องน้ำแฮ่งอึดบาดนี้
ผู้ใดมีอย่างพี่น้องให้ได้เนาะพูดเองนั่นเนาะ
โอ้ยพี่น้องก็เป็นบ่เป็นตาไปนอนนำเขาดอกถ้าบ่เข้าอัน ก็ได้กลับมาแล้วแหม
มีตลาดไปตลาดก่อนป่ะ
เอาป้อนพี่น้องอ้าปาก สร้างบ่มีหมอลำซิ่งเลาะนี่เนาะ
คือเกิดเนาะเป็นอาหารเนาะ
เป็นยองมันคักๆมึงนี่
ไม่ไปแล้วเดี๋ยวโควิดมาอีก
บ่เป็นดอกคันทำสิเป็นเป็นแล้ว เห็นบ่ซุ่มเป็นรอบบางหัน
แล้วจะเอาเงินมาจากที่ไหนใช้ล่ะคะ
มูเอฟซีเนาะ
มาม่าปลากระป๋องมาม่าปลากระป๋อง
ไปกินข้าวฟรีโรงพยาบาลเหมือนฉันสิคะ
โอ้ยถ้าฟรีแบบนั้นก็ไม่กินนะ ไม่มีรสไม่มีชาติ
มีอยู่ ซื้อน้ำเปล่า ซื้อน้ำเปล่าไปตื้มเอา
อืมมันแซ่บครับ แซ่บได้ดู
แซ่บก็กิน บ่อิ่มสิตำทุกกินอีก
ก็ได้ก็ได้
สูตร16 16 88นี่ก็แซ่บเลยเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าปลามันเละ ปลามันบ่แข็งปลามันเปียเพราะว่าเพิ่นก็จะไปยวกกระดุ้งโดนแหมเจ้าสิขึ้นมาแหม
นอนเนาะ อืม
มันตายแล้วมันไหน
เมิดมือบัดนี้ทั้งฮ้อนๆซะล่ะ มันก็สิเปื่อยอยู่นะ เจ้าจะได้มาหมก
ถ้าปลามีเราสดมันใหญ่เร็วหรอลูกเร็ว
ฮะ
ถ้าปลามีเราสด อืม
พอเอานั่นลงแล้ว
เอายัง
เพราะว่าจะไปเอาเป็นจอกมาให้มันอยู่ของไม่จะจอกนั่นไหม
ปลาหางนกยูงอ่ะออกลูกง่ายไม่
มันจะประตบสว่าไหม
อยู่แบบว่าไม่มีสาหร่ายไม่มีอะไรมันก็ออกลูก
เพราะมันออกลูกเป็นโตเนาะ
อืมมันเป็นไข่ถ้าไข่บลอดแล้วเป็นยังไงกินแน่
มันก็แพร่ทั่วออกมาแล้วมันก็วายได้เลยแหม ฉันเคยสงสัยนะว่าเอ้า มันไปไข่อยู่จังไดฉันก็เลยบีบท้องมันเบิ่งโตอ้วนแหมจะได้เจ้าลูกเต้นยาวๆอยู่ในท้องเนาะเว้ย
อืม
ตะกี้สงสัยบ่รู้จักเนาะ ว่ามันออกลูกเป็นตัว นั่นก็ได้กับบีบท้องแล้วจะได้ลูกเต้นยาวๆอยู่เนาะ เพชรแล้วล่ะพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ มา น้ำนางเอก น้ำส้วมสาวพูน
อ่า มันก็มีขาแล้วเนาะสีแดง
อ่าทิชชู่
น้ำส้วมมันพุ่นสีเสนีลาน
ผมเอาทิชชู่มาดู โอ้ยน้ำมูก
มันแก่มันต้มเนาะถุงนี้กี่บาทเนี่ย
50
ครึ่งโลเหรอ
น่าจะ
เห็นปะ
ถุงใหญ่มาก
น่าจะครึ่งโลนั่นแหละ ชูมันได้ไหม
เวลานี่ล่ะ เวลานี่ได้มันออกหอยนะไปอยู่บ่ จับเอาน้องๆนะน้ำหนามเนี่ย
มันบ่มี บ่
มีอยู่บ้านเขาคือหลายเนี่ย
มันสกปรก บ่มีอยู่อ่อนห่วยก็บ่มีมันเข้าง่ายหมดแล้ว นี่ทงหน้าหลังบ้านนี่แม่เอาเสียมไปขัวเอาสะอาดที่สิตาย
บ้านข่อยลงไปเอาน้ำมาดิมันขึ้นมาถึงร้านนี่ล่ะโอ้ยสุดยอดออก
หอยสกปรกขี้ข้านขัง ขี้ตะลืนหลาย หอยเขาง่ายนี่มันคายขี้ดินออกหมด คายขี้ตะลืนออกหมดมันสะอาด หอยเขาง่ายอยู่หลังบ้านนี่หลายสิตาย แก่คันแท้แล้วก็คุตัว
ทนแดดได้ป่ะ
ฮะ
ทนแดดได้อยู่บ่
อิหยัง
ทนแดดได้บ่แดดครับ
อ๋อ บ้านสามน้ำไก่
สอบเต้นได้มือ
มือรุ่นผุนละ
เออมือ
มือว่างผุนละ คือว่ากินหอยเสมอเสมอกับตาเปียกเท่านั้นแล้ว
ไม่ใส่พริกเพิ่ม
เสียบหมาดไหม
นอย่างเนาะ
เอาไปซุปของห้างมดแดง
อืม
ให้มันเหนียวใส่คักๆเนาะ
เออ มาก้อย
มันนี้มาย่างทั้งตัวมดแดงทั้งหยังมันไหม
เออ
มักดีๆว่าค่อยว่า
แซ่บอีก็ขาย
มักใส่น้ำปลามักใส่หยังดีๆตอนนี้กะ เสียบหมาดซะเลยยัดเข้าไปห้างมดแดงมันแตกลืมหุ่มไว้บัดนี้
อืม
เอามาเมื่อทันเลยนะ สิบ่แซ่บปะโทษที วิ่งนี่แซ่บอยู่ดินี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปกติขอยบ่กินหลายปานนี้เด้
อืม
แล้วเฮ็ดสะอาดอยู่ดินี่แม่แย่นี่
บางคนเนี่ยโอ้เป็นกินซ้ำ
บ่เหม็นข้าวแหมแล้วก็มันหวานแหม แล้วต้มใส่น้ำตาลบ่มันจังได
อันนี้มันไม่แข็งนะที่ซื้อมาก้อยตอนนั้นน่ะที่มาลวกอีกก็แข็ง
จังพามจังเลย
เฮ็ดดีอยู่
หอยนี่นุ่มเด้นุ่มแห้ง
อันนี้ตัวใหญ่อยู่
มันบ่ข้าว ถือว่าข้าวดอกส้มนี่ ห้างเจ้าข้าวเหนียว
ข้าวข้าว นั่นแหละมันจัดหนักไว้เมื่อคืนนะ
มา ทำข่าว
อืม ยังคนยังเมื่อคืนขอโทษโอ้ย
ว้า อย่าเว้าไหล
อืม
ผากตุ่มตอนมันนี่กูไม่อยากจะยินซื้อนี่ขี้เดียด
อ่า อ่า
นั่งอยู่ก็ขึ้น
อีเป็ด
โอ้ย ลืมตัวเผลอเลย
รู้สึก
สั่ง ใจหน้าที่แล้วพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมครับพี่น้องทุกคนขับว่ามากินกันจะไปแล้ว เพชรไลฟ์พี่น้อง ไปแล้วค่ะ
อาจารย์คงหรือเปล่ามันเหนียวมาก